โปรโมทของจากของเจ้าของแต่งเองก่อนศีลห้า จังว่าคนเอ่ยคนสารวนคนนี้มีคนดีคนสัวคนมัวคนเมา มีทั้งผู้พ้นเฒ่าคนคนคนอดจังว่าคนเอ่ยคนสารวนคนนี้แม่นหลายดีหลายสัวโอ้ยคน เอาละหานี้นะแต่ฟังเด้อเจ้าอีเมดอกกาทินคันว่าเบาเลี้ยงศีลมีอยู่หาคอ ฟังเอาเด้อเถิดพอมันสิเกิดสุขีอันตรายสิหนีบ่มีมากายคันว่าเบาเลี้ยงศีลนี่เป็นของประเสริฐควรสิเฮ็ดให้เกิดมีในใจตนเพิ่นบ่ให้ขาคนสัตว์สาสร้างเหตุ บ่ให้ขาเป็ดไก่ไว้สร้างมางัวควายบ่ขากันสิสวยไว้โลกาดาอยู่ศีลข้อที่สองป้องกันผู้ไล่ คันเว้ากันง่ายสู่คนสู่มี ต่างไปต่างปีขโมยบ้องเกิดพากันเอาโถยบุญข้อที่สองป้องกันคนจองหองละเมอไว้ล็อกรอ ถ้ามีศีลแล้วบ่กอบ่เป็นกามวยฟังเอาเถิดไว้ถ้วยศีลข้อที่สาม คันสีบ่วิจารณ์คันผู้ใดรักษา ทั้งเป็นหวานเป็นยาละป้องกันโรคดีกันบอดพิบีออกพวกน้องในตายไปแล้วเด้อละแม่นกันไฟเด้อละแม่นนางโลกคันหอนกาหอนลูกแยงในข้อแดงนางโลกเป็นแสงละบ่มีมากาย ไปไกลให้รักษาไว้ขอนี้ว่านี้หลาย ขอสีเด้อยายเพิ่นบ่ให้ตัวไปรักษาสิไก่นอละแม่นความบาปสิบ่มีเวียนสาบคันผู้ใดรักษา พอแต่เว้าขึ้นมาละบ่ตัวบ่หลอก เลยหอมปากหอมปอกสอบตัวโลกาพอแต่เว้าขึ้นมาหอมไหลไกลเขตหอมบอกนอกประเทศจนฮอดถึงสวรรค์ ศีลข้อศีลอีนั่นกันว่าจาหยาบละบ่มีแนวบาปกันผู้ใดรักษาเลยละดอกสุขาละสวรรค์บ่อนอยู่ คันศีลขอหาเด้อพ่อใหญ่หนูเราซาหรือเป็นผู้ใดสูบเอากินกะบาปเดียวบันโตผู้ใดกินเหล้าโทบาปไหลเป็นหมื่นผู้ใดกินเหล้าเอื้อนกะ14ดีกีบาปเกิดขึ้นตามเวลาเป็น10เท่าเราเป็นผลิตของเราเป็นฤทธิ์ของผีมีโลกดีกี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยมีบาปไหลบ่คอยว่าเป็นแสนเปอร์เซ็นต์ ผู้รักษาสิเห็นสวรรค์สันในผู้ใดกินบาปไรละประสิทธิ์ติดตู่คองในโอ้โหพุงโลโลกปอด ขั้นตายแล้วพอจอดแล้วพอถึงสุขีสิเป็นอกขุมปีบอนไฟบ่มอดพวกอีกาสิตอดแย่งไงมาจอ แห้งเสียมาพ่อละเป็นแสนเป็นหมื่นยังกระแตกเบือนเบือนกระปากหูยงไหลฟังเอายังซ้ำใบยงลงในทอนสัตว์นายลงในห้องห้องในพุงกาห้องในท้องหมาห้องในห้องแหงผู้ใดกินจังว่าเราเพิ่นแต่งละบ่มีไผทำนั่นคือพญากันยันบ่คนคอ นั่นล่ะจังว่าศีลห้าเนาะแม่ใหญ่เนาะเพิ่นว่าคนเฮานี่คนสารวนคนเมามีคนดีคนสัวดอกแม่ใหญ่เอาบัดนี้ มาประกาศสัตว์ซาสะก่อนแม่ใหญ่ก็จังว่าเมื่อนี้เพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญจังว่าก่อนสิสร้างน้ำกระทำบุญต้องมีศรัทธาคันศรัทธานี่แปลว่าหยังคันศรัทธานี่แปลว่าความเชื่อเชื่อว่าหยังเชื่อว่า ทำบุญต้องได้บุญเชื่อว่าทำบาปต้องได้บาปเชื่อว่ามีนรกเชื่อว่ามีสวรรค์จังสิเป็นบุญได้ศรัทธาไทยจือเอา คันเกิดแก่เจ็บตายนี่ล่ะเจ้ามันเป็นของธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วเฮามีชีวิตอยู่ก็ต้องกินก็ต้องสร้างสร้างน้ำก็ทำบุญอย่าสิคิดว่าเจ้าของบ่ตายเพิ่นจังว่าวิสสาปรมายาติความคุ้นเคยเป็นญาติจังยิ่งเพิ่นจังว่าเงินทองของหักของหวงตายไปแล้วเอาไปนำก็บ่ได้ดอกแม่ใหญ่จังว่าคนเฮานี่อย่าสิขี้ที่ขี้ตอนนี้เหนียวเนียนเขาหำเขาปาซาเงินบาทเดียวเอาไปนำก็บ่ได้ศรัทธาไทยจือเอา นี่ล่ะคุณแม่จังว่า ตายไปแล้วเอาไปนำกับบ่ได้ดอกเงินทองของหักของหวนสิ่งสิเอาไปได้ก่อนสิตายนั่นไม่ใหญ่กับบาปกับบุญท่านเพื่อเป็นทุนทำบุญดอกเอาไว้เพื่อสิต่อไปหน้ากันสิว่าบ่เคยเก่าจังสิได้ส่งเจ้า ไป ขึ้นสู่สวรรค์ นะ นั่นล่ะจังเปรียบเทียบใส่การทำบุญต้องได้บุญทำบาปต้องได้บาปสวรรค์ในอกนรกอยู่ในใจเพราะฉะนั้นทุกคนเริ่มเข้าก่อนสิเกิดดอกศรัทธาศรัทธาดอกแปรยำแปลว่าหยังดอกไม่ใหญ่ผมดาบให้เว้าตั้งแต่ที่แรกเนาะแปลว่าความเชื่อว่าเป็นทางไต่เต่าให้ซุ้มเจ้าสู่สวรรค์ บุญศีลทานดอกว่าสันเฮาทำเพื่อดอกความสุขบ่อยากหนีไก่ตุกเสียคำดอกสอนเจ้าของพระศาสดาเจ้าพระโคดมตรัสสั่งผมสินำมาเว้าให้ซุ้มเจ้าจือเอา บุญศีลทานสามอย่างนี้ละเจ้าคำบอกเราเศร้าปวดใจเฮาบริสุทธิ์จังสิเป็นบุญได้แนวเฮาทานแนวเฮาให้ทั้งเสียดายกันทางห่วง มันสีกายดอกเป็นบวงคันติดตัวเจ้าไว้ มันบ่ได้กันส่วนบุญ นะ ศีลนี่เป็นของประกอบเกียร์คันอีกเกียร์ที่สอนศีลนี่เป็นของปัดเก่าสิ่งเฮาโมโหอายบ่ทำไรวังกาคันสัตตาดอกทุกอย่างเลยบ่เกี่ยงเลยบ่ดังบ่เบาศีลทานนี่ล่ะเจ้า บ่ปองให้กันไฟใด เพิ่นจังว่าอ่านสังลูกกะโหคลังกะโลตีแปลว่าบ่มีแนวเฮาซ้ำลงไปเหตุในตอนนี้ผู้เขามีศีลแล้วจิตใจดอกเล่าเทียงเลยบ่คอยเลยบ่เอียงไปนำโตกิเลสหายตัณหานั้นก็บ่ มี นะ เพิ่นจังว่ารักโลภโกรธหลงละเกียงบ่เคียงของแต่อย่างใดความสะอาดกายและใจถือว่าทำบุญได้ฟังเอาคุณความจำบอกความลำนี่ล่ะโจเจตนาดีแล้วเฮาทำเสียบ่เสียมเสียดอกทานฟังไว้สิเสียสอน เฮาบ่คิดโคโกงบ่มีโลภโลภะพอเสียคำสั่งสอนขององค์พระสัตไทยผลสิ่งใดสิ่งใดคือศีลทานบ่ได้ดอกมันละอ่อนละเอียดเกียงบ่เคียงของดอกขุนหมองพอแต่ออกจากหันคันถึงแห่งมรณาแห่งพระศาสดาเพิ่นได้ตรัสสั่งไว้เพิ่นจังว่าสลาธิธัมโมหิเรามีความแก่เป็นธรรมดาพยาธิธัมโมหิเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเพิ่นจังว่าสลาธิธัมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดาเพิ่นจังว่าความตายนี่มันเขียนข้อสุบาทยังจะว่าถึงมือเศร้านาจังว่ายัง บัดนี้สิลงก่อนสอนต่อดอกแม่ใหญ่เป็นคำเขาเอิ่นว่าเป็นคำโสระพันธ์ภาษาไทยเขาเอิ่น เอา เพิ่นจังว่า ในโลกนี้มีใคร ไม่ตายบ้าง ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่ บาปหรือบุญหนุนนำเป็นกรรม เวร มองไม่เห็นความเป็นจริงได้มา ท่านทั้งหลายยังไม่ตายอย่าประมาทอย่าได้ขาดความเป็นจริงสิ่งควรหา จงให้ทานรักษาศีลภาวนาตายไม่ว่าถ้ามีบุญคำจุนใจ ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง แม้รูปร่างจะสดสวยสักแค่ไหน หรือมียศสูงศักดิ์ร่ำรวยกว่าใคร ใคร หนีไม่พ้นความตายวายชีวิต เมื่อนึกถึงความตายใครไม่ให้ติด ให้ได้คิดความเป็นจริงสิ่งใดเห็น เราทุกคนจะต้องตายใจเย็นเย็น ฝึกให้เห็นตายก่อนตายสบายเอ่ยเมื่อนึกถึงความตายสบายนักมันหักลักหักล่างในสงสารให้บรรเทามืดมัวหันอันธการทำให้หานคลายสะดุกไม่ยุ่ง ใจ เอาละเด้อซ้ำนี่ดอกไม่ใหญ่พอแต่เดินลงก่อลงก่อนสอนต่อไปรออยู่สาไปหน้าบอนเดินโอยด้านหน้าพ่อละที่เราซ้ำนั้นส ก่อนว่าละนายบานละใหญ่ก่อนหลังผู้ฟังมันเดินเสียเดินไปหน้าก่อนละมาต่อเอาละนอสำนีฟังมันก่อนเดิน นั่นแล้วนันนาท่านผู้ใดลำเกินเดินไปไวไวท่านผู้ใดลำเกินเดินไปไวไวมิตรสุมป่าไม่หิวห้วยไว้ป่าแดงเบิ่งบันตามรูปสังขารก่อนมันพอละมันยังพอฟังได้คนเฮานำใส่แต่ละมันเกิดดีฟังเอาเนื้อหานี่เดินด้านลมน้ำละบ่เป็นบ่อนอาบยำเดียวเดียวจอดจัดหาก่อนมันดีจังมีคนย่องภาษียอบจับเอาไปจะกันหาอย่างมีรูปปักขันโทเวทนาขันโทสัญญาลักขันโทสังขารักขันโทวิญญาณขันโทวันโตละมันตั้งล่างมีแล้วยังพันไว้ไตเกิดปันเสดอันดังทักษิณโมเฮา เอาเงาสังขันสะก่อน สังขาสังขารา สังขันทั้งหลายย่อมเกิดมามีเจ็บมีแก่ไข้เป็นธรรมดาดอกใหญ่เอาเงา เอาด้วยละพอเบียงนั้นแหลออกเป็นซ้อนซ้อนตอนเขาเป็นตอนเบียงลูกสวยลูกโตโกกำตางามหมูนี้เป็นแม่น้ำแห่งเงาตามไว้มีปะถมมาไว้ขันมัดสิมมาไว้มัดสิมมาไว้รูปไปในคาราโบสัญญานี่มีตนโตและมีงามสวยงามแล้วแต่สัญญาไว้แต่เลี้ยงหมูสอนเดียวนั่นละกวิญญาณหมูนี้หมูนี้ลอยลองยามเปลี่ยนสังขันพระรับถึง200ไปพ้น เขาผูกสมิสัยกำนำไล่ตั้งทำอยู่บ่อนใดบ่อนใดกะละอีรูปแมวเดือละแม่นจังสีแม่ละจังสีหูหลุดไปเองคือสันละพยาที่แก่เด็กเข้าว่าแล้วยอม ว่าแล้วยอมแยบคอแยบคอแยบเขาลูกปากกามีนั่นแล้วมีนั่นเดือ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 ใส่แขนดังตุ่มสุดมเขาแก่เดียวโกโลกาสูเดียวเบิดเท่าเห็นเขาเอาก่อนเอาละฮะนี่พ่อแต่ละเบาซ้ำนั่นสากลว่าละนายกะละใจก่อนหลังผู้ฟังมันเดินพอเดินไปหน้าก่อนละว่าเอาสักท่าพี่น้องฟังมาละบอนเดินเอาละฮะนี่ เอาเด้อพ่อละผู้เดือกมาเร็วมันเดือกเดือกเดือกละมาพ่อปานนี้กันดนตีเจ้านำหมอลำสีเจ้าแค้นเอาใส่แค้นปนีเปลี่ยวแนวเสียงมวนดนตรีคือจังมีสีมีมอนเดียวให้จังว่าเสียงเขียนให้ดังมาแต่ละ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 แต่ละละแต่ละแต่ให้มาแม่ยาตามาสิใส่กันแม่ก่อนมันแบบเก่าโบราณลำใส่แกนยองเหี่ยวว่าหมอลำกูกะพอกดูพอใส่รับก่อนกาเก่งสมัยนี้จังว่ามีแต่ปีหากาตีบ่ได้สาระบ่มี อย่าเซ็งอย่าเศร้าอย่าเสียอย่าเซ็งอย่าเศร้าอย่าเสียสิได้รังเกียจเสียสีเขาเลยไม่สอบก็อยู่บ้านสะเบยไม่สอบก็อยู่บ้านสะเสยมาอยู่บ้านสะเสยยามนี้เดียวกันเลยหมอลำสะ ติกยกใหม่หมอลำสาติกยกใหม่ลำให้ถูกใจสานุกเพลิดเพลินลำซิ่งสลับติงลำเพลินลำซิ่งสาติงลำเพลินใส่กระโปรงเพิ่นสู่แขนสู่ขาขาเขาขาได้ขาแหลงขาเขาขาได้ขาแหลงออกมาทางนี้จึงมอสาอยู่ใหญ่มาสิกะอยากมาไกลไกลมาสิกะอยากมาไกลไกลละถ้าเห็นบุญตาใจเห็นขาอ่อนอ่อนสอนลำยุคในติก สอนลำยุคในติกถูกสาติกหนุ่มสาวทุกคนมาสิละมาสิงอย่าโดนมาสิมาสิงอย่าจนถ้าว่าอยู่โลกลำเสียเวลามาเด้อป่ามาวันน้ำกันละมาเด้อป่าละมาวันน้ำกันคันหมอลำยศละแม่นลำยาวใส่เก่าวันนี้เอาละน้องดีให้ลำสีสาสัวเอาละน้องสามกันฟังกันก่อนไป เอาบัดนี้ลงเตยสังวัดพุทธไทยสงฆ์เฮาซะก่อน เตยเตยไปไงเตยพุทธไทยสงฆ์ มาเต้ยกันเถิดแฟนจ๋ามาเต้ยกันเถิดแฟนจ๋าจะพันล้านนาเรื่องลำไม่อยากจะพูดเสียงดังไม่อยากจะพูดเสียงดังกลัวคนเขาฟังเขาเบื่อรำคาญ เอาดวงละดอกไม่นี่นะเอาดวงดอกไม่นี่นะถ้าดวงมาลาคอยนี่เอ่ยยามมาลมพัดเสยมันสะคอมให้สวถ้าได้เด็ดเอาดวงละพวงมาลามาแซมเก้าลูกประทันทางเก้าเจ้าเป็นของใครเจ้าเป็นของใครพันเจ้าแหลกแขนผากเวียนเพื่อคำสั่งไป คำโอ้ผลคำบนไล่อยู่สั่งว่าไปนวดเป็นคู่ซ้อนคู่ซ้อนเอ้คู่ซ้อนคู่ซ้อนไม่นอนแหลงแม่นบ่มีนั่นลั่นลันนานวลนาลันนานวลนวลนี่นาผมขอลาไว้ลงไว้ลงไว้ ครับ